หลายคนถามเจ้าแม่ไอทีมาว่าช่วงนี้ค่ะเพิ่งเริ่มไลฟ์สดแล้วก็จะมีชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แล้วเราเนี่ยก็อยากจะรู้ว่าเขาว่าพิมพ์ว่าอะไร ครูมีเทคนิคในการที่เราจะกดแปลได้เลยตอนนั้นทันทีนะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคและเคล็ดลับดีๆแบบนี้ไปค่ะเดี๋ยวจะพาไปทำนะ
ถ้าใครที่เพิ่งเริ่มจัดไลฟ์สดนะคะ มีเพื่อนสมาชิกเป็นชาวต่างชาติทักทายเรามาแบบนี้นะ เราสามารถแปลภาษาได้ด้วยตัวเอง ผู้ฟังนะคะ ผู้ร่วมชมไลฟ์ก็สามารถจิ้มที่ตัวเขานะคะ ว่าสิ่งที่เขาพิมพ์มาแปลว่าอะไรก็จิ้มค้างที่ตัวคอมเมนต์เขาเลยนะคะ แล้วก็กดคำว่าแปล เราจะเห็นเลยค่ะว่าเขาพิมพ์ว่าอะไรนี่ค่ะครูแปลและเขาบอกว่าสวัสดีน้องสาวนะคะอ่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ คือเป็นการที่เราอ่ะเป็นผู้จัดแต่ว่ามีสมาชิกต่างประเทศนะคะ ที่อาจจะใช้แป้นพิมพ์ไม่ได้ แต่เป็นคนไทยแต่ใช้แป้นต่างต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหลายคนเลย หรือจะเป็นชาวต่างชาติจริงๆ ที่เขาพิมพ์มาแบบนี้นะคะ เราสามารถจิ้มค้างที่คอมเมนต์เขาแล้วก็แปลภาษาเราก็จะรู้ว่าเขาทักทายเราว่ายังไง เราก็ say hello กลับนะคะ hello hello นะคะ welcome to my channel เจ้าแม่ไอทีเห็นไหมคะ เราก็จะคุยกับเขาได้แบบนี้ เหมาะกับคนที่ ไม่รู้ คือครูก็ไม่ได้ใช้ภาษามานานแล้วค่ะ ครูก็เลยแบบนะ ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ฝึกกันไป ก็ดีแล้วค่ะได้ฝึกเนาะ
เป็นไงคะ รู้แล้วใช่ไหมว่าเราจะแปลภาษาตอนไลฟ์สดแบบตรงนั้นได้เลยโดยที่ไม่ต้อง copy ไปแปลที่อื่นนะ แค่แค่จิ้มค้างตรงนั้นแล้วกดแปลเราก็จะรู้แล้วว่าเขาพูดอะไรกับเรานะ แต่เราสื่อสารเป็นยังไงเราก็ต้องสื่อสารเป็นเสียงอยู่ดีนะคะ ก็แบบ welcome to my channel เจ้าแม่ไอทีอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ฝึกไปค่ะ เดี๋ยวก็ดีเอง ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้าง แล้วก็ตรงคอมเมนต์มีกล่องของขวัญสามารถส่งของขวัญให้เจ้าแม่ไอทีได้แล้วนะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่ดูนะคะว่า นี่เลยค่ะ แปลภาษาสดๆตรงนี้ตรงคอมเมนต์จิ้มปุ๊บแปลได้เลยนะจ๊ะ